แบงค์ยี่สิบในสมัยรัชกาลที่สิบแบบกระดาษ คุณรู้ไหมครับอย่าเพิ่งเอาทิ้งแม่งใครว่าจะทิ้งวะ <laughs> นะใครจะเอาไปทิ้งเออนะบอกเลยว่านะครับนะก่อนที่คุณจะเอาไปทิ้งอ่ะทิ้งก็ทิ้งวะนะก่อนที่จะเอาไปทิ้งนะดูสักนิดหนึ่งนะถึงแม้ว่านะครับแบงค์ยี่สิบนั้นจะมีการเปลี่ยนรูปแบบของกระดาษมาเป็นพลาสติกแล้วแบงค์ยี่สิบก็ยังใช้ได้นะจ๊ะแต่สิ่งที่เราจะพูดนั้นนะครับ บอกเลยว่าร้านปาหนันนะครับนะถ้าคุณมีแบงค์ยี่สิบแบบที่ผมประกาศรับซื้อนี้ยืนยันว่าร้านของเรารับซื้อจริงๆครับรับซื้อจริงแท้แน่นอนนะครับแต่ทำไมถึงรับซื้อนั้นนะครับมาเรามาดูข้อมูลรายละเอียดของเรื่องนี้กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแบงค์ยี่สิบกระดาษในสมัยรัชกาลที่สิบนั้นมีการประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับขนาดจะประมาณ เจ็ดจุดสอง คูณ สิบสามจุดแปด นะซึ่งถ้าเกิดมองดูลายน้ำก็คือเป็นลายน้ำของรัชกาลที่สิบนั่นเลยครับจำนวนการผลิตบอกเลยว่าผลิตนะผลิตมหาศาลผลิตมหาศาลครับผลิตมหาศาลนะครับนะมากกว่าสองร้อยห้าสิบแปดหมวด สภาพที่ ไม่ผ่านการใช้คือต้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ยนะบางทีนะในวงการเนี่ยมันมีการซื้อขายกันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็มันก็จะมีหลายอย่างมากที่ทำให้ราคานะครับของนั้นมีราคาสูงอย่างเช่นบางทีนะครับมีรูปแบบผิดปกติอะไรหลายเยอะอะไรมาเยอะมากมายเลยนะผมบอกเลยว่าแบงค์ยี่สิบนั้นมีรูปแบบที่นะ เอามาขายเล่นกันในวงการสะสมนั้นค่อนข้างที่จะหลายแบบเลยทีเดียวครับก็จะมีราคาประเมินกันไว้นะอยู่ราวๆประมาณเนี้ยสามสิบห้าบาทนะถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้วแบบไหน อืมนะแล้วแบบไหนนะครับที่มีราคานะครับก็นะเริ่มจากอย่างอันนี้แล้วกันนะอันนี้นะอย่างแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับอันเนี้ยนะ เนี่ยเป็นรูปแบบของการตัดภาพตัดภาพเห็นชัดเจนฮะเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นแบงค์ที่ตัดภาพแน่นอนเนี่ยเห็นไหมพอดูชัดเจนคือมีราคานะอย่างเนี้ยร้านปาหนันรับซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าเราสามารถ นะเราสามารถนะเอานะไป จัดการนะเอาเราสามารถเนี่ยนะเอาไป ขายต่อได้พูดง่ายๆคือเอาไปขายต่อได้นะครับอืมนะ เออนะอะไรที่ขายต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เราก็ไม่รับซื้อมาอยู่แล้วนะก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยพอตัดพลาดอะไรอย่างนี้ครับแน่นอนว่ามี นะมีลูกค้านะครับนะเขาอยากได้เห็นไหมแล้วนะต้องบอกเลยว่าเวลาตัดพลาดแบบนี้นะไม่ได้ตัดพลาดแค่ใบสองใบ นะไม่ไม่ใช่การตัดพลาดใบสองใบนะฮะ ตัดพลาดอย่างนี้นะตัดพลาดทีนะโอ้พลาดทีเป็นล็อตๆอ่ะ พลาดทีเป็นล็อตๆเลยครับแต่หลายคนอาจจะ ไม่เคยนะมาลองสังเกตดูอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าข่าวบางทีอาจจะแจ้งไปไม่ถึงเออนะอาจจะแจ้งไปไม่ถึงนะไม่ค่อยมีคนเอ่อแชร์ข้อมูลอะไรบ้างนะอาจจะเป็นเรื่องราวของ Facebook ปิดกั้นอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ใครที่เข้ามาดูนะครับใครที่เข้ามาดูคุณมีแบงค์อย่างนี้นะร้านปาหนันยินดีรับซื้อนะครับก็มาตกลงกันนะต้องต้องบอกเลยว่า ราคาอย่างที่ตกลงกันเนี่ยนะมันอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่สภาพนะแปลกมากแปลกน้อยเลยคือบางทีนะคนเสนอผมมานะ แบงค์ของคุณเนี่ยนะแปลกจนแทบบอกเฮ้ยมองแบบพยายามมองให้แปลกอะมองไงก็ไม่แปลกคุณนึกออกไหมนะแต่เขาก็มาชี้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ยนะคือเราก็จะมามองว่าเฮ้ยมันแปลกตรงไหน <laughs> เนี่ย บางคนขายบางคนแบบขายไม่ได้หรืออะไรเนี่ยบอกบอกว่าเราเฮ้ยร้านปาหนันคือมันไม่รับซื้อจริงอะไรอย่างนี้บ้างเนี่ยคือผมเจอหลายครั้งนะผมเจอหลายครั้งนะเสนอไม่ตรงตามที่รับแล้วก็โวยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฝากนิดนึงง่ายๆก็คือเสนอให้ตรงตามที่ผมรับซื้อเท่านั้นเองครับอย่างแบงค์นี้จุดสังเกตง่ายๆนะครับแบงค์ยี่สิบกระดาษแบบนี้เจอเยอะนะ เจอเยอะนะทำไมผมต้องเป็นแบงค์ยี่สิบกระดาษก็คืออย่างถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยก็จะมีอีกรูปรูปแบบหนึ่งที่ตัดพลาดแต่กระดาษเนี่ยมันจะมีการตัดแบบนี้เพราะฉะนั้นพอตัดแบบนี้นะแน่นอนเลยนะผิดทั้งล็อต ผิดทั้งล็อตคุณไปดูเลยนะใบต่อไปถ้ามีการเจอกันนะ หกชอชิง หกชอชิงก็ตัดตัดพลาดเป็นอย่างเงี้ยตัดพลาดอย่างเงี้ยนะแล้วคุณดูด้านข้างคุณดูด้านข้างด้านข้างนี่ก็ขยับออกไปเยอะเหมือนกันเห็นไหม เออนะใครมีแบบนี้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เฟซบุ๊กปาหนันนี่แหละนะครับหรือว่า ไลน์ นะ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็ แอดปาหนันแปดแปดแปด นะแอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับนะก็ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ